เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดกันไว้ทำไมไม่มา รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเอามือชูมือขึ้น อาชูขึ้นค่ะชูขึ้น เอานิ้วมือของฉันเอานิ้วมือของฉัน เรียงกันเป็นแถวฉันนับดูแล้วสิบนิ้วพอดีเอาสิบไหมคะสิบไหม นิ้วมือของฉันหยิบฉวยได้คล่องไว้จับสิ่งของว่องไวด้วยสิ อาพนมมือก็ได้พนมมือก็ได้ ไหว้สวยทุกที ขี้เล็บไม่มีสะอาดดีเอ่ยสะอาดหรือยังเอามาดูเอามาดูค่ะเอามาดู สะอาดไหม มีขี้เล็บไหมคะมีขี้เล็บไหม ไม่มี พี่แป้ง ไหนน้องเสร็จหรือยังคะน้องเสร็จยัง เร็วๆลูกเร็วๆ